นี่ไม่ใช่แค่เกมโคลนของทางออกหมายเลขแปด แต่เป็นผลงานใหม่ของผู้สร้างทางออกหมายเลขแปดชานชลาหมายเลขแปดอ๋อมีใครเรียกลุงหรือเปล่าเนี่ยใบหวยหรือไงแปดแปดแปดเปล่าครับไม่ใช่คนชราผมหมายถึงชานชลา โปรดทราบสถานีต่อไปคือสถานีบ้านหนองอีแล้งท่านผู้โดยสารที่ลงสถานีนี้ได้โปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านทางออกอยู่ทางด้านขวาอ๋อ ใช่แล้ว ผมลงสถานีนี้ เอาละครับโอ้โหเพื่อนร่วมทางของผมผมว่าคุณลุงดูหน้าคุ้นๆนะครับ <laughs> อย่าบอกนะว่านี่เป็นเหตุการณ์ก่อนหน้าทางออกหมายเลขแปดคือเรานั่งรถไฟมากับคุณลุงสำหรับคอนเซปต์ของเกมก็เหมือนเดิมนะครับเราต้องตามหาสิ่งผิดปกติบนรถไฟและผมว่าไอ้ป้ายนี่ดูคุ้นๆและเริ่มมาน่าจะยังไม่มีสิ่งผิดปกติอะไรนะครับเราไปต่อเลย ได้ไหม โอ้ อ๋อต้องคลิกอ๋อ อย่าขยับในตอนที่มันสว่าง คุณลุงครับ ลุงเห็นเด็กคนนั้นไหมครับ ถ้าผมขยับ น้องเขาจะทำอะไรผมไหม โอ้ เกมดู น่าสนใจขึ้นนะครับ anomaly นี้นี่มันผีชัดๆโอ้โอ ผมว่าน้องเขาแอบจ้องผ่าน อุ๊ย โอ้โหเมื่อกี้มันมืดแป๊บเดียวด้วยนะครับมันจ้องจะเล่นผม อ๋อ น้อง พี่ขอไปต่อหน่อยได้ไหมครับ หวังว่าน้องจะไม่ว่าอะไร <laughs> ไกลมากๆเปิดประตูแล้ว แต่ไปไม่ได้อุ้ย อุ้ย น้องหาย นี่ไปได้แล้วใช่ไหมครับ โอเค เอแต่ว่ารอบนี้เราเจอสิ่งผิดปกติเราไม่ต้องกลับเหรอ หมายความว่าไงนะ ผมยังไม่รู้กติกาการเล่นนะครับเขาไม่ได้อธิบายด้วย อ่า รอบนี้ รอบนี้ผมไม่เห็นอะไรแปลก หรือว่าเราต้องกลับทางเก่าวะถ้าไม่เจอ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะเกมไม่ได้บอก อุ้ย เฮ้ เฮ้ อันนี้ต้องเดินตอนมืดเหมือนกันหรือเปล่าครับ กดเดิมหรือเปล่าอุ้ยมัน ผมว่ามันเดินมาหาผม แปลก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 ฮะ มันขยับตอนที่มืด เดี๋ยวก่อน ผมว่าผมผม no อย่าเข้า อุ้ยหลอนอันนี้หลอนจริงอย่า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 ไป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 หนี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 กูเปิด โอ้โห ลุงครับ เมื่อกี้ลุงเห็นผู้หญิงคอหักคนนั้นหรือเปล่า คุณลุงเนี่ยเอาแต่ก้มหน้าก้มตาเล่นมือถือเนี่ยไม่กลัวอะไรบ้างเลยโอ้โห ดูไหมว่าผมขนหัวลุกแค่ไหน ดูท่าทางเขาไม่ได้เล่นจุกจิกเหมือนทางออกหมายเลขแปดนะที่จะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กๆเพื่อมาหลอกเรา อันนี้ ว่าแต่มันเคยมีตุ๊กตาน้องมาก่อนหรือเปล่า แต่มันน่าจะเป็นแค่ป้ายขายของนะ <laughs> เอาล่ะดูๆแล้วไม่น่ามีอะไรแปลกผมว่าเราต้อง survival ไปด้วยเรื่อยๆมากกว่าหาทาง ผมไม่ไป ไม่ไปแล้วได้ไหมอุ้ย อุ้ยเขาล็อก <laughs> โอ้แล้วกลุ่มชายฉกรรจ์พวกนี้เขา โอ้โหเขาจะทำอะไรกับผมไหม ปล่อยผมออกไป โอ้โห แม้กระทั่งคุณลุงคนนี้ก็โดนแย่งที่ เอาแล้ว อย่าหันนะอย่าหันมานะ แปลกๆเฮ้ย พี่ชาย ผมจะออกจากที่นี่ได้ยังไงครับ หรือว่าผมต้องหาที่นั่งเฮ้ยนี่ตรงนี้ว่าง เรานั่งได้ไหม อ่าเนียนนะครับ ผมเป็นหนึ่งในหุ่นพวกนี้ เนียนมาก คงไม่มีใครว่าอะไรผม โอ้ โอ้ประตูเปิดแล้วเย้ แค่นี้ใช่ไหมแค่มานั่งนะครับ สถานีต่อไป แอล สาม อันนี้คือเราไปข้างหน้าอยู่ใช่ไหม ผมไม่ได้ดูเลยนะครับว่าเราผ่านมากี่ตู้ขบวนแล้วแต่ว่าก็ยังไม่เห็นอะไรแปลกนะไปกันต่อ ชึบ สถานีต่อไป แอล สาม นี่ผมติดลูปหรือว่าผมเริ่มใหม่หรือยังไงนะ เอ๊ะ เอาออกไปได้เฮ้ยลุงหาย เอา เอ๊ะ ผีหลอกวิญญาณหลอนแล้วล่ะช่วงนี้ เอ๊ะ เหมือนเราต้องหาทางออกไปเรื่อยๆเลยผมว่าเหมือน นี่มันเกมแก้ puzzle ชัดๆผมว่า หืม ผมเห็นคุณลุงอยู่ในกระจกแต่ แต่ไม่มี เฮ้ย เอานั่ง นั่งแทนเฉย คืออะไร เว้ยเว้ยเว้ยลุงมาลุงหนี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 ไม่ไม่อยู่แล้วไม่อยู่ไม่อยู่ไม่เว้ย ลุงแกกลับมานั่งที่เฉยหรือเปล่าผม ผมนึกว่าลุงแกจะวิ่งไล่โอ้ ห่วงที่นะครับลุงเนี่ยแม่ ผมว่าลุงนี่แหละ anomaly ไม่ใช่ของปกติอย่างแน่นอน เอาล่ะไปกันต่อ ปึ๊บ เอาละผมว่าเริ่มแปลกๆผมเห็นคุณลุงในเงาสะท้อนในกระจกด้วยแต่แต่นั่นใครวะเฮ้ย เฮ้ย หัวขาดด้วย เฮ้ย เฮ้ยนั่งนั่งได้ไหมนั่งนั่งก่อน อ่ะหันหน้าหัน <laughs> ชานชาลาตอนนี้มันเป็น แอล สี่ นะครับหรือว่า ถ้าเราเจออะไรแปลกๆเราต้องรีบกลับหลังไปข้างหน้าไม่ได้หรือเปล่า มันแต่มันกลับไม่ได้ดิ เอ๊ะ เอาแล้ว ผมจะจุกจากลุงไปได้ยังไงผมนั่งดีไหมหรือจะจุกนั่งหรือจุกคุณคิดว่าทางไหนดีกว่า ผมว่า หลบมุมให้ลุงดีไหม เขาค่อยๆย่องเข้ามาถ้าเขาเลี้ยวผมจะวิ่ง เขา เขาไม่เลี้ยวใช่ไหม เขา เขาก็ดูไม่เลี้ยวมาหาผมนะ โอเค ไป <laughs> รอดอึ๊บ อย่ามอง โอ้โอ้ ป้ายตรงนั้นบอกว่าอย่ามองนะครับห้ามมอง โอเคผมจะไม่มอง ผมจะเดินผ่านไป แบบไม่เห็น ไม่รู้ไม่เห็น ไม่เห็นอะไร ผม ผมมองแต่กำแพงโอ้ โอเค อุ้ยเมื่อกี้คุณลุงหน้าช็อต เรามาถึงป้ายที่หก อีกนิดเดียวเท่านั้นจะได้กลับบ้านแล้ว โอ้ยสนุกดีนะครับถือว่าพัฒนาจากทางออกหมายเลขแปดเยอะเลยทางออกหมายเลขแปดเอาจริงๆมันค่อนข้างแห้งนะครับในมุมมองคนเล่น อย่ามองอีกแล้วอย่ามองกลับไป อย่ามองข้างหลัง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวิ่งวิ่งวิ่ง ผมไม่วิ่งไม่ได้ เฮ้ย ถ้าผมไม่มองนะไม่เอา ไป โอ้ เรามาถึงป้ายที่เจ็ด อีกนิดเดียว โอ้หวังว่าผมจะไม่ตายตอนจบใช่ไหม โอ้กดดันมากนะครับพอรอบแรกมาได้ไกลขนาดนี้ โอ้โห ไว้ไว้รอบหน้าค่อยมาสนุกในการหา anomaly ด้วยกันรอบนี้ตั้งใจเล่นก่อนเอาให้ผ่าน แต่ว่าน่ากลัวจริงนะครับกดดัน Do not open อย่าเปิด ใครใครเคาะ เปิดหน่อยครับ ช่วยด้วยครับใครใครวะ ขอโทษนะครับ เปิดให้หน่อยครับ <laughs> แต่เขาบอกอยากเปิด มีใครอยู่ไหมครับ ไม่ ช่วยด้วยครับ โอ้ย เออ ใครก็ได้ไม่ไม่เปิดไม่เด็ดขาด เปิดให้ผมเถอะครับ ซูมิมาเซ่นแล้วผมต้องทำไงกลับทางเก่าเหรอ มีใครอยู่ไหมครับ โอ้ย เขาอ้อนวอนสุดๆผม อุ้ย โอ้ย ไปแล้วเหรอ ไปแล้วนี่คือเปิดได้ใช่ไหม โอเค เย้ สถานีต่อไป ฮาจิบังสถานีหมายเลขแปดอ่ะ ผมผ่านแล้วใช่ไหมครับ ได้โปรดปล่อยผมกลับบ้าน อ่า นะกลับบ้านเถอะนะ เฮ้ย ทำไงวะ โอ้โอ <laughs> ผมไม่กล้าเดินออก หลอน ป้ายมันไม่ได้บอกอะไรผมใช่ไหม สถานีหมายเลขแปด ผมผมไม่ชนแล้วกันนะไม่ยุ่งว้า เฮ้ย ผมเดินชนเหรอ โอ้ ไม่ โอ้โหเริ่มใหม่ที่สถานีหมายเลขศูนย์ <laughs> ผมตายตอนจบโอ้โหโคตรคอนเทนต์โอเคก็คือเราต้องเอาตัวรอดไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องตามหาผิดปกติความผิดปกติอะไรเยอะไม่ต้องจับผิดอะไรทั้งนั้นผมวิ่งวิ่งอย่างเดียว ไปครับเฮ้ยอืมซุซุเม่ศูนย์อยู่ไปต่อได้ นี่ผมไม่มองอะไรเลยนะรีบมากเสียดายกับการตายรอบที่แล้วศูนย์อยู่เอ๊ะ เพราะอะไรเพราะผมหาอะไรไม่เจอ หรือว่ามันจะไม่ไปไหนถ้าเรายังไม่เจอ anomaly นะครับก็คือ ป้ายนั่นคืออะไร เอาละ หืม อย่าไปที่ขบวนรถต่อไปจนกว่าสิ่งผิดปกติจะหายไป สิ่งผิดปกติ ให้เราตามหาเหรอ โอ้โห อะไรที่ผิดปกติกันนะ หรือว่าบางทีอาจจะเป็นคุณลุง คุณลุงครับ ขบวนรถนี้มีอะไรแปลกหรือเปล่า ช่วยผมหาหน่อย ไหนวะ ผมว่าผมไม่เห็นว่ามันมีอะไรแปลกนะ ทุกอย่างดูปกติ อยู่บนป้ายเหรอ อืมโอ้ โอ้ โอ้ โอ้ให้เราตามหาจริงด้วยว้าวอันนี้ผมชอบอันนี้ผมชอบของดี ถือว่าพัฒนาจากทางออกหมายเลขแปดเยอะอยู่นะครับเอาล่ะมาถึงสถานีที่หนึ่งแล้ว อย่าเพิ่งไปต่อจนกว่า anomaly จะหายไป anomaly ช่วยกันตามหานะครับผมดูที่ป้ายอยู่ตอนนี้ป้ายด้านบนดู ไม่มีอะไรแปลก ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็ยังไม่เห็นอะไรแปลก คุณลุงก็ดูปกตินะครับ เอ๊ะเอ๊ะ คูคิโยมิแปลกโอ้ มันเป็นเกมทดสอบมารยาทแบบญี่ปุ่นนะครับใครไม่เคยดูผมแนะนำให้ลองผมเล่นไว้แล้วทุกภาคนะ เกมนี้ผมชอบมาก เอาละต่อไปสถานีที่สองเย้ เสียงอะไรกันนะ อุ้ย เฮ้โอ้ เอา มนุษย์ล่องหน <laughs> โอ้แล้วก็ต้องเริ่มใหม่อีกรอบยังเลว เฮ้ย คืออะไร อย่านะ ต้องทำไงอะดูไอ้นี่ก่อนนะอันนี้ไม่ได้บอกอะไรนะครับผมเปิดได้เลยไหมอะ มันปิดอะดิ เปิดเปิดเปิดก่อน โอเค โอ้ ตามหาสิ่งผิดปกติอีกแล้ว สิ่งผิดปกติ โอ้โหเกมจับผิดภาพเหมือน อุ้ยเอาน้อง น้องดูหลอนแปลกๆนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นโฆษณาเกมเหมือนกันหรือเปล่า ที อาร์ พี จี เป็นเกมอ่าเกมบอร์ดไหมบอร์ดเกม เย่ เอาล่ะผมต้องค่อยๆเดินหน่อยนะครับวิ่งเร็วไปเดี๋ยวตายอีก เจียมเนื้อเจียมตัวเหมือนกันเล่นรอบแรกบ้าง โอเค แปลกๆไฟมันกระพริบ เอ๊ะ ไม่มีอะไร โอ้ อีกแล้วเหรอผม พอผมเดินเยอะไฟมันกระพริบผมผมไม่ควรเดินเยอะใช่ไหม เฮ้ย กระจกแตก นอนเฉยๆนอนฮะ ฮะ แมวกวัก แมวกวักอย่างนั้นเหรอเฮ้ย โอ้โหมันจะกวักอีกไหมอะ วิ่งไปจุยๆ โอ้ยมันไปตบข้างหน้า โอ้โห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  ไปแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวโดนจับนะครับ เฮ้ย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 น้ำท่วมรีบไปรีบไปดู เปิดเปิดก่อน เล่นมุกน้ำท่วมแล้วเหรอครับพี่ไอ้น้ำท่วมนี่ต้องมีทุกภาคใช่ไหมตั้งแต่เกมเก่าเลยนะ เอาล่ะเรามาถึงป้ายหมายเลขห้าได้แล้วนะครับ คงยังไม่มีอะไรมั้งมีห้องต่อไป โอ้ เฮ้ย ไอ้เจนี่อีกแล้ว เขาจะเดินตอนตอนที่มืดไหมผมวิ่งผ่าน ผมผมไม่สนผมวิ่งผ่านเปิดว้าโอ้ไม่ทันเหรอ โอ้ มันน่าจะไม่ใช่ตัวเก่านะผมว่าผมว่ามันวิ่งไล่เราหรือว่าเราต้องมองมันตลอด ถ้าไม่มองมันขยับปะ โห เสียดายผมเริ่มใหม่อีกแล้วอะ โอ้ยจิ๊บ อย่าดูนานแล้วกันว้าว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 ผมผมหลีกเลี่ยงตรงที่มีเลือดแล้วกันนะเดี๋ยวโดนแปะเบ้อ นะอย่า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  อ้าวอ้าว มันไม่เหยียบนะไม่เหยียบไม่เหยียบไม่เหยียบสาบานว่าไม่ได้เหยียบโอเค อันไหนวะทางไหนทางไหนเขาไม่แปะแล้วเหรอ ไม่แปะแล้วไปนะ ผมว่ามันน่าจะเหยียบได้นะไม่น่ามีอะไรผมระแวงเอง โอเค เบอร์สอง again หมอกลงเหรอ ต้องรีบวิ่งผ่านไปหรือเปล่าโอ้ก่อนโดนลมแก๊สไม่นะเปิดเปิดไม่ออกด้วยเฮ้ยเฮ้ยทำไงสัญญาณดับไฟดับควันลุงครับช่วยผมด้วยผมโดนควันลมควันออกกลับทางเก่าได้ไหม ลุง ว้าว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 มีการระเปิดระบายควัน เปิดระบายควันแล้วใช่ไหม เฮ้ย ไม่ลง <laughs> ไม่ใช่มันยังไม่ถึงไม่ลง โอ้เขาบอกว่าอย่าออกไป เขายังชั่วนี่มันสถานีโลกวิญญาณ โอ้ ไม่รู้ข้างนอกมีอะไรหลอนๆหรือเปล่านะครับแต่ก็มองไม่ค่อยเห็น เย้ อีกแล้วอ่ะ ไอ้บ้านี่อีกแล้วที่มันทำผมตาย โอ้โห ต้องเดินไม่ให้ชนนะ คิดว่า อ่ะอันนี้น่าจะไม่ไม่ชน ไม่ไม่ไม่ชนไม่ชนแทรกแทรกปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โหมันมันยากเหมือนกันนะ <laughs> เหมือนจะง่าย แต่ยากนะครับ วิวิแทรกตัวเข้าไป ปึ๊บอ่า ปุ๊บอืมรอบนี้รอดเอาเว้ย สี่แล้วอีกนิดเดียวโอ้โหเกมบ้านี่ ผมรักและเกลียดมันในเวลาเดียว ผมจะลองหันหน้าหนีจากน้องนะ น้องขยับปะ ผมว่าไม่นะ <laughs> ไม่ ผมจะไม่ตายกับน้องใช่ไหมครับ อ่ะ ตามหาหนู ตามหา หนูอยู่ไหนอยู่ข้างบนหรือเปล่าแอบอยู่บนป้าย เฮ้ย มันมีที่แอบก็ไม่มีแต่น้องน้องไปอยู่ไหนวะ เฮ้ย บ้านอะใต้เบาะใต้เบาะใต้เบาะไม่มีด้วยเอ้า เอ๊ะ คุณลุงครับแอบซุกน้องไว้ในกระเป๋าหรือเปล่า อะ เจอแล้ว พี่ชนะนะพี่ไปต่อนะ เย้ ต้องมาเล่นซ่อนแอบกับเด็กบนรถไฟอีก เอาวะปลายที่ห้าแล้วอีกนิดเดียวรอบนี้มีอะไรมีอะไร แปลกๆเฮ้ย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 ไหลไหลเฮ้ยต้องนั่งเหรอต้อง โอ้ โอ้ผมนั่งทันผมเกาะ <laughs> ผมเกาะราวผมติดเอ้ยเฮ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 ้ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บรถรถรถมันกระดกรถกระดกนั่งได้ไหมครับนั่งนั่งกับนั่งตักคุณลุงก็ได้ได้โปรดโอ้ เฮ้ยมันยกอีกแล้วไม่เกาะราวไว้เกาะราวเกาะราวเกาะเกาะราวเกาะราวเอาโอ้ no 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 โอ้โหโอ้สุดสุดสุดผมสุดผมผมยังไม่ตายแต่ผมสุดอ๋อ ไม่ต้องทำไงวะเนี่ยต้องต้องไปให้ได้เหรอต้องไปตอนที่มันให้โอกาสผมฮึฮึฮึบฮึบอู้อู้รอดมาได้ ได้ไงวะเนี่ย เอาละ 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 ผมไม่ไปทางนั้นแน่ คือจอทุกคนอาจจะมืดมากจนมองไม่เห็นแต่มันมีใครบางคนยืนอยู่ข้างในนั้นผมไม่เข้าไปแน่ โอ้ยไม่เอา ปิดได้ไหมปิด กลับทางเก่าก็ยังดีกว่า โอ้โหไอ้นั่นก็มี โอ้ โอ้ให้เลือกทางเหรอไอ้ทางนี้ทางนี้โล่ง ทางนี้ต้องต้อง ต้องไปทางนี้เหรอ อ่ะ เอ๊ะ โอเคผมมาถูกทางคิดว่างั้น นานาบังแล้ว อีกนิดเดียวเอาล่ะฮะ ที่พื้นนั่น แปดเก้าสี่ อะไรคือแปดเก้าสี่ หรือว่าต้องไปเปิดประตูฝั่งนี้แปดอืม สอง สาม สี่ห้าหก เจ็ด แปดอ่ะแปดนะครับ วันละเก้ากับสี่นี่เลขไม่ดีของญี่ปุ่นด้วยนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าอ่า แล้วก็สี่นะครับ หนึ่งสองสามสี่ เย่ ไอ้เจนี่อีกแล้ว ต้องจ้องไว้ใช่ไหม อย่าหันหน้าหนีเขาว่างั้น โอ้ แล้วผมจะเปิดประตูไงวะ ใช้ความเร็วเหรอความเร็ว ความเร็ว คำถามคือผมเร็วพอไหมเฮ้ยยุบ เจมาแล้วนั่นเปิด อุ้ยอุ้ยขาว เฮ้ย สถานีหมายเลขแปดขาว ลุงครับ เกิดอะไรขึ้นทำไมมันขาวต้องรีบไปไหม เฮ้ย หรือว่าถึงแล้ว ใช่เหรอครับผมลงตรงนี้ผมตายไหมครับ แล้วมันป้ายเบอร์แปดด้วยนะอย่างเนียนน่ะผม ผมขอลองไปลงขบวนหน้าแล้วกันนะถ้า นั่น มันไม่ให้ออกมัน เอ๊ะ ลุงครับนี่หมายความว่าไงผมผมต้องลงไหมครับ แต่ถึงแล้วลุงก็ไม่ลงอ่ะผมผมไม่เอาไม่ไปไม่ออกเด็ดขาดเลยผมจะติดอยู่ในนี้
One hour later.
คุณลุงว่าไงครับ อืม สนุกนะครับเนี่ยเล่นโทรศัพท์ อ่า ผมว่าเราคงไม่มีทางเลือกนอกจากจะต้องออกไปว่ะ โอ้ ถึงจุดหมายแล้วคุณออกจากรถไฟ เฮ้ แต่ผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่ยังไงก็ไม่รู้อ่ะมันต้องมีบางอย่างแปลกๆดิ <laughs> เอ็นเครดิตนี่ต้องเป็นของปลอมแน่ๆมันหลอกผม ฮะ เอ๊ะ อันนี้คืออะไร Anomaly เจ็ด คือ หมายความว่าไงพี่ คือพี่ส่งผมมาตามหา Anomaly เหรอหรือเปล่า อืมยังเจ็ดอยู่นะครับอันนี้ให้ตามหาความผิดปกติ ความ อุ๊ย เจเขาอยากเข้ามาแต่ไม่ได้ซื้อตั๋ว วายวาย Anomaly หกอ่าต้องตามหาให้ครบจริงด้วยนะครับ ก็ดีก็ดีมีการบอกแบบง่ายๆอ่ะตามตามหาอีกแล้วจับผิดภาพเหมือน หมึกดัมโบ้ปกติ อ่าอะไรแปลกวะ ป้ายด้านหลังอุ๊ย โอ้ เอาละเหลืออีกห้าอันที่เรายังไม่เจอ ดูสิอันต่อไปคืออะไร ห้องนี้ไม่มีเหรอ ทำไมแดงล่ะครับ คุณลุงครับ ผมว่ามันแปลกๆนะครับ เอ๊ะ ต้องทำอะไรไหม ไม่มีอะไรไปต่อได้โอเค เหลือสี่แล้วอีกนิดเดียว ลุง ลุงลุงถ่ายคอนเทนต์ไปแล้ว โอ เคเหลืออีกสามอีกสามอีกสามเท่านั้น เอาล่ะเหลืออีก อีกสามห้า ผมไม่โดดแน่ ผมว่าแปลกๆโดดไป มีแต่เสียกับเสีย โอ้ โอ้ถ้ามีคำพูดว่ามันกำลังจ้องอยู่นี่คือ เสริมความหลอนได้เลยนะครับ ข้างนอกนั่นคือใคร โอ้ตัวใหญ่มาก ว้าว มันแอบ แอบขยับอยู่นะครับขนลุกนิดนึงเหมือนกัน เอาล่ะ เหลืออีกอันเดียวเท่านั้น anomaly อันสุดท้าย คืออะไรกัน คือเราจับเด้ง แค่เราจับเด้งใช่ไหม โอ้ไม่ไคลแม็กเลยเฮ้ยเฮ้ยแปลกเฮ้ย หรือผมดูถูกเราจับเด้งมากเกินไป สุดแล้ว อ๋อพอเราหาครบก็กลับมาที่สถานีนะครับ เย้มีแหลกนิดนึง สื่อถึงความว่าเกมโหลดผี <laughs> ในที่สุดผมก็ได้กลับบ้านของจริง ไอ้สีขาวเมื่อกี้ของเกย์เหรอ อ้าว แม้กระทั่งรถไฟก็หายไปแล้วผมเดินตกไปนี่ตายไหม ไม่แล้วกันนะไม่ลอง เริ่มใหม่นี่ฮะ อ่า ผมมีบัตร ไอ ซี card ใช่ไหมครับแปะปิด สถานีมันดูล้างมากเลยผมไปทางไหนดีซ้ายแล้วกัน ขวาดีกว่า ซ้ายดูทางตันนะครับ อืม กลับบ้านนะ นี่ <laughs> ชัดเจน แม่งเป็นภาคก่อนทางออกหมายเลขแปด ผมบอกแล้วแม่งใช่ เดี๋ยวก็เดินไปเจอไอ้ลุงนั่นนั่นโอ้ เหมือนที่ผม ผมพูดเล่นแต่มันเป็นจริง <laughs> อันนี้คือฉากจบหักมุมของพี่ใช่ไหมครับโอ้ เอาละครับและนี่ก็เป็นทั้งหมดของชานชลาหมายเลขแปดบันเทิงจัด ผมว่าแล้วมันใช่ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับถ้าชอบผลงานอย่าลืมกดไลค์และก็คอมเมนต์มาให้กำลังใจกันก็ขอบคุณมากๆนะครับที่ทุกคนให้การสนับสนุนรวมทั้งกดมาเป็นสมาชิกช่องของผมด้วยสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย อุ้ยเอ้าโดน <laughs> โดนขวาโอ้ยยืนจ้อง แล้วก็แถมให้นะครับอันนี้เหมือนจะเป็นฉากจบลับของเกม ถ้าหากเรามาถึงสถานีที่มีหมอกเนี่ยเราสามารถเดินลงไปได้ด้วย ผมไม่รู้มันคือฉากจบลับหรือเปล่าแต่ว่าเห็นต่างชาติเขียนว่าเป็น Secret Ending นะครับ ก็เลยอันนี้กลับมาตามหาโดยเฉพาะเลยนะคุณรู้ไหม โอเค เดินลงไป อ่า นี่ไง เราเดินลงมาได้นะครับ มีพื้นหญ้า ให้เราได้สัมผัส โอ้ ไม่รู้มาก่อนเลยว่าบ้านผมอยู่ในชนบทแบบนี้ เอ้ย เสียงอะไรวะ ไม่มีอะไรนะ เอาเป็นว่าผมจะเดินตรงไปเรื่อยๆก่อน ข้างหน้านี้ มาดูว่าเราจะเจอกับอะไรกัน อ้าว เอามองไม่เห็น เอาแย่แล้วแปลกๆ ถ้าตามญี่ปุ่นเนี่ยมันอาจจะมีสถานีคิซารางินะครับ ที่เป็นสถานีโลกวิญญาณไหม แต่ไม่ใช่ว่ะ คุคุโด สถานีหมายเลขเก้า แล้วจะมี แล้วจะมีรถไฟมารับผมไหมครับ ไงต่อนะ โดดลงราง เอาวิ่งต่อแล้วกัน กลับบ้านไม่ได้ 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 หลอนๆ โอ้ ก็คือเป็นฉากจบลับที่เรามาติดอยู่ที่โลกวิญญาณนะครับ วิ่งเท่าไหร่ก็วนมาที่สถานีหมายเลขเก้า ว้าว